สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขารู้สึกยังไงและจะทำอะไรต่อจากนี้ มาดูกันว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ตอนนี้ โอ้โห มาทั้ง The Star The Sun เลยนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ เป็นความรู้สึกที่เริ่มจากความรู้สึกดี แล้วค่อยๆเติบโตขึ้นมาทีละนิดทีละนิด จนตอนนี้มันก็ เรียกว่ารู้สึกชอบ รู้สึกรัก ก็ได้แล้วอะนะคะ แต่ผู้อ่านมีความรู้สึกมันเป็นความรู้สึกผูกพันมากกว่านะ เหมือนเป็นความรู้สึกดีที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย คือ หวังดีต่อกันน่ะ มีความหวังดี เขามีความหวังดีต่อคุณ รู้สึกดีๆกับคุณ แล้วมันค่อยๆพัฒนา ค่อยๆเติบโต แต่มันเหมือนไม่ใช่เป็นความรักแบบหวือหวา ไม่ใช่ความรักลุ่มหลง ไม่ใช่ความรักแบบ หนุ่มสาวที่แบบว่าโรแมนติก อะไรขนาดนั้นนะ คือมันไม่ได้ฟีลลิ่งโรแมนติกขนาดนั้นน่ะ แต่มันมีความรู้สึกผูกพัน ค่อยๆผูกพันผูกพันมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ และ คุณกับเขาอ่ะ น่าจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างมาก ต่างกันในด้านใดด้านหนึ่ง บางคนอาจจะเป็นชาวต่างชาติ คู่ของคุณเป็นชาวต่างชาติ นะคะ ต่างชาติต่างศาสนา วัฒนธรรม ภาษาที่มันแตกต่างกัน ถิ่นที่อยู่อาศัยแตกต่างกัน หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของช่วงวัยที่ต่างกันมาก จะใครเด็กกว่าใครแก่กว่าก็ได้นะคะ แต่มันต่างกันอะเรียกว่าคนละช่วง generation gap ไปเลยอย่างนี้ หรือไม่ก็จะเป็นในเรื่องของ การเติบโตมาจากสังคมที่แตกต่างกันมากๆ เช่น คุณอาจจะรวยเขาอาจจะจนอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะเรียนอยู่ในโรงเรียนดังๆ โรงเรียนอินเตอร์ หรือเขาอยู่แบบ โรงเรียนวัดอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะต่างกันแบบนี้เลยอะ อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะ เปรียบเทียบให้เห็นภาพเฉยๆ แต่ว่าความต่างของคุณกับเขาอ่ะ มันเหมือนกับ มาเติมเต็มกัน คือคุณมีอะไรบางอย่างที่เขาไม่มี และเขาก็มีอะไรบางอย่างที่คุณไม่มี พอมันมีความแตกต่าง คุณไม่เคยเห็น อะไรบางสิ่งบางอย่างในมุมของเขาอะค่ะ เพราะว่าความแตกต่าง อย่างเมื่อกี้อะที่ยกตัวอย่างว่าถ้าสมมุติเป็นเรื่องของสังคมการเติบโต background ที่มันแตกต่างกันมากๆ คุณก็จะไม่เคยรู้แบบอะไรบางอย่างในมุมของเขา เขาก็ไม่เคยรู้อะไรบางอย่างในมุมของคุณ แล้วพอคุณสองคนมาเจอกันอะมันก็เลยเป็นอะไรที่น่าสนใจ มีแรงดึงดูด เขาอาจจะขาดหาย มีอะไรบางอย่างที่ขาดหายไปแล้วมันอยู่ใน part ของคุณอะ ส่วนคุณเองก็มาเจอ part ที่หายไป ในมุมของเขา แบบนี้นะคะ ทีนี้ เขาค่อนข้างที่จะมีความคาดหวัง ในความสัมพันธ์ เพราะว่า อย่างที่บอกว่ามันเริ่มจากความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกที่ มีความหวังดีต่อกัน แล้วมันค่อยๆเติบโต ค่อยๆพัฒนา ค่อยๆมีความผูกพันมากขึ้น เขาก็เลยคาดหวังว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันน่าจะไปได้ดี น่าจะไปได้สวย คาดหวังความสุข ความสมหวัง ความสบายใจ จากความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วเขาคิดจะทำอะไรต่อจากนี้จะ take action ยังไงกับคุณต่อไปนะคะ ความรู้สึกดีนะ ความรู้สึกถือว่าโอเคเลยนะคะ นั้นมาดูกันว่าแล้วเขาจะทำยังไงต่อไป Four of Swords The Empress Seven of Cups Queen of Swords Four of Cups Nine of Swords โอเค ถ้าถามว่าเขาจะทำอะไรต่อจากนี้ คือเขาก็จะไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบ เปลี่ยนแปลงชัดเจนมาก คือจะไม่ได้ take action อะไรที่มันชัดเจนมากมายนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของการคิด การไตร่ตรอง คือความจริงจัง มันมีแล้ว มันเกิดขึ้นมาแล้ว เขาจะคิด ไม่ว่าเขาจะทำอะไรต่อจากเนี้ย ในความสัมพันธ์เนี้ย มันจะผ่านกระบวนการคิดการไตร่ตรอง ค่อนข้างที่จะพิถีพิถัน เพราะกลัวพลาด เพราะไม่อยากให้มันมีอะไรที่ผิดแผนผิดพลาดอะ และเขากลัวมันจะไม่เป็นอย่างที่คิดอย่างที่หวัง พอมันมีในเรื่องของความจริงจังเข้ามาปุ๊บ ยิ่งจริงจังมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งเครียด <laughs> มันกลายเป็นแบบนั้นไปนะคะ มันกลายเป็นว่าทุกอย่างอ่ะ มันจะช้าลงไปอีกนะ <laughs> ถ้านับจากนี้ มันจะช้าลงเพราะว่าพอเขาจริงจังปุ๊บ เขาจะมีความคิดมาก คิดเยอะ ทุกการกระทำจะต้องกลั่นกรองก่อน พอเข้าสู่กระบวนการกลั่นกรองอ่ะ มันก็เลยช้า ถ้าก่อนหน้านี้เขาอาจจะทำอะไรตามความรู้สึกตามใจ คือไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังอะไรมาก แต่พอเริ่มจริงจัง เริ่มซีเรียสมากๆ มันจะคิดเยอะ เนี่ย เราจะเห็นไพ่ในเรื่องของความคิดขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าสถานการณ์อ่ะ มันจะไม่มีอะไรที่มัน พลิกแพลงพลิกผัน หรือเปลี่ยนแบบพลิกหน้ามือหลังมือ คือมันจะไม่รวดเร็วแล้ว หลังจากนี้ในการกระทำทุกอย่างมันจะดำเนินไปแบบเรื่อยๆ ช้าๆ เพราะเขาหวังว่าช้า แต่มันคงชัวร์อะไรอย่างเงี้ย คือคาดหวังเอาไว้อะช้าๆ ช้าๆ แต่ชัวร์อะไรดีกว่า ค่อนข้างคิดเยอะนะคนเนี้ย เขาคาดหวังความสมบูรณ์แบบ คาดหวังอย่างที่บอกไปเมื่อกี้อ่ะ เขาคาดหวังว่ามันจะ success อะค่ะ มันจะประสบความสำเร็จ มันจะ เป็นความรักที่ดี ได้ลงเอยลงตัวกัน ได้สมหวังอย่างที่คิด อย่างที่ฝัน เพราะฉะนั้น พอเขามีความคาดหวังสูง เขาก็เลยยิ่งเครียดเนี่ย ไอ้ความรู้สึกที่เขามีกับคุณนะมันดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เขาเครียดมันไม่ใช่ว่าคุณไม่ดี แต่เขาอาจจะกลัวกลัวปัจจัยอื่นๆ กลัวปัจจัยแวดล้อม กลัวสิ่งต่างๆที่อาจจะเหนือความคาดหมาย สิ่งต่างๆที่จะแบบเป็นเซอร์ไพรส์เข้ามาในความสัมพันธ์มากกว่า เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็คือไปช้าๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆไตร่ตรอง ค่อยๆตัดสินใจ เดินไปด้วยกันปล่อยให้มันไหลไปเรื่อยๆ เขาต้องการความมั่นคงอะ คนเนี้ย นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมเขาช้า เอาจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะ เพราะถ้าจากไพ่อะที่เขาช้าลงเพราะว่าเขาจริงจัง กับคุณแล้ว เขาซีเรียสกับคุณแล้ว ไหนขอดูซิ อุ๊ย แป๊บนึงนะคะ เนี่ย 10 เหรียญเห็นไหม คือเขาอะคาดหวังไปถึงการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นที่มั่นคงเป็น อันนี้เป็น The Empress ใช่ไหมคะ อันนี้10เหรียญเนี่ย คือค่อนข้างหนักแน่นนะ ค่อนข้างจริงจังมากๆเลยนะ The Lover คือถ้าจะเป็นคนรักกัน จะสานสัมพันธ์กัน เป็นแฟนกัน เป็นคนรักกัน มันต้องไปถึงขั้นที่เป็นครอบครัวกัน มีอนาคตร่วมกัน อันนี้คือสิ่งที่เขาคาดหวัง สิ่งที่เขาปรารถนา สิ่งที่เขาต้องการจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าไปนอย อย่าไปงอแง อย่าไป น้อยอกน้อยใจเลยที่ทำไมเขาไม่ take action ทำไมเขาไม่ทำอะไรสักที คือเขาเพราะเขาจริงจังกับคุณไง ทุกอย่างมันก็เลยช้าไปหมด เพราะเขาอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตในอนาคตของเขา และอยากจะให้มันสวยงาม อยากจะให้มันมั่นคง อยากจะให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบ เขาก็เลยระมัดระวังมากๆ เท่านั้นเอง นะคะ ทีนี้จะเตือนอย่างหนึ่งก็คือความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะไม่เหมาะกับคนใจร้อน เพราะว่าพอเขาเป็นแบบนี้ปุ๊บ ถ้าคุณเป็นคนใจร้อนหรือเป็นคนคิดมาก เป็นคนขี้กังวล หรือขี้น้อยใจ คุณอาจจะไม่เหมาะกับเขา เพราะมันจะไม่แมทช์กัน มันจะไปด้วยกันไม่ได้ ความคิดมันจะไปด้วยกันไม่ได้ นะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าคุณทำความเข้าใจ เขาได้ คุณเข้าใจเขาในจุดนี้ และยอมรับได้ มันก็ไปกันต่อได้ยาวๆเลยแหละ เพราะว่าเขาค่อนข้างจะจริงจังอยู่แล้ว และเขาก็วางแผนอนาคตไว้ว่ามีคุณอยู่ในนั้นอยู่แล้ว ถ้ามันจะมีอะไรพลิกแพลงเปลี่ยนแปลง เราว่ามันจะมาจากฝั่งคุณ จากการที่รอไม่ไหว ใจร้อนหรือแบบพอแล้วไม่เอาแล้ว หรือความรู้สึกไม่มั่นคงอะ่ะ เพราะบางทีคนคนนี้เขาอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้บอก ไม่ได้ชี้แจงอะไรให้คุณรู้ ว่าเขาคิดอะไรยังไง1 2 3 4คือไม่ได้มาบอกคุณเป็น step แบบเนี้ย คุณก็อาจจะไม่เข้าใจ แนะนำว่า ลองพูดคุยกันแบบเปิดใจว่าคิดยังไงหรือมีแผนอะไรในใจอะไรเงี้ยคุณอาจจะได้ guideline หรือคำตอบอะไรบางอย่างจากเขาก็ได้นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ